สวัสดีครับ พวกผมมาฝึกงานที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง มีฟาร์มดังนี้ครับ
หนึ่ง โคเนื้อโคนมครับ
สอง สุกรครับ
สาม สัตว์ปีกครับ ตามผมมาเลยครับ ครับ วันนี้จะมาเก็บไก่กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการคัดไก่นะครับ ไก่ของเรามีตั้งแต่เบอร์ 2 3 4 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาไก่ใส่ลงไปในรางเลยนะครับ
ขั้นตอนที่ 2 ทำความสะอาดไก่ที่สกปรกครับ
ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เอาไก่ที่คัดแล้วนะครับ ใส่ลงในแผงแล้วก็เขียนเบอร์นะครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาทำวัคซีนอหิวาต์ นี่ครับวัคซีน วัคซีนนี้ได้มาจากกรมปศุสัตว์นะครับ สาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ชื่อว่า Pasteurella multocida อายุไก่ที่ทำตั้งแต่ 8 สัปดาห์และ 11 สัปดาห์ ทุกๆ 3 เดือน ฉีดได้สองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นน่องและส่วนสองเป็นหน้าอกนะครับ น่องจะมีเส้นเอ็น และหน้าอกไม่มีเส้นเอ็นครับ ส่วนผมจะฉีดหน้าอกเพราะเพิ่งทำครับ ฉีดนะครับ วัคซีนฉีด 1 ซีซีต่อ 1 ตัวนะครับ นี่นะครับ ผมต้องเช็ดสำลีกับแอลกอฮอล์แล้วเอามาเช็ดที่พื้นที่ที่จะฉีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับวัคซีน ก็ทำการฉีดลงไปเลยนะครับ ฉีดเข็มครึ่งพอนะครับ แล้วก็ดันไปเลยครับ แล้วก็สำลีถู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 หน่อยครับ ก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำวัคซีนนิวคาสเซิลบวกหลอดลมอักเสบนะครับทำในไก่อายุ 7 วัน ถึง 2 ถึง 3 สัปดาห์และ 6 ถึง 8 สัปดาห์นะครับ ได้ทำทุกๆ 3 เดือน วัคซีนนิวคาสเซิลบวกหลอดลมอักเสบเป็นวัคซีนเชื้อเป็น วัคซีนได้มาจากกรมปศุสัตว์อนุเคราะห์จาก วัคซีนจากนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบนะครับ 1ดูดสารละลายนะครับ แล้วก็ผสมกับวัคซีนนะครับ แล้วก็ เขย่านะครับเขย่า ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ดูดกลับนะครับ แล้วก็ผสมในขวดสารละลายนะครับ เสร็จก็ฉีดเข้าไปนะครับ แล้วก็ เข็มหยดนะครับ ใช้หยดตาหรือหยดจมูกนะครับจะใช้2หยดขึ้นไปนะครับ หยดตานะครับสองหยดนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นการทำวัคซีนนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบนะครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้จะมาเจาะเลือดไก่ เอาไปตรวจโรคครับ เราใช้แอลกอฮอล์เช็ดหรือ เอตาดีน
เบตาดีนครับ
ครับ
เพื่อที่จะ
เพื่อ
เห็นเลือดได้ชัด
เห็นเลือดได้ชัดครับ เราทำการดูดเลย เอาพอประมาณครับ เดี๋ยวนั้นกดเอาอันกดครับให้เลือดหยุดครับ ดับใส่
นี่จะมาทำการล้มโคครับ
นักไปเอา นักไปเอาช่วยนะช่วยนะ เอาปากไปปากไปเอาปากคอปากคอโอเค ปากคอปากคอโอเค เอาทำการหมุกเลย เอาการต้องการ เอา มัดมัดมัด เอา มัดที่คอต่อมันเลยปักคอนะปักคอ ลูกค้าแบบนั้นถูกแล้วเอาเกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวไปเกี่ยวมาเอา นี่เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการบังคับโคการจับโคนะครับด้วย3คนนะครับโดยการ1ส่วนที่1คือไปส่วนที่คอนะครับแล้วก็ขูดคนหนึ่งขาหน้าแล้วก็ขาหลังนะครับแล้วก็ผูกไว้นะครับแบบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำเล็บเกี่ยวกับการบังคับโคแบบข้าวต้มมัดนะครับมีเชือกด้วยกัน2เส้นนะครับเส้นที่1นะครับ มัดโคให้แน่นนะครับเส้นที่2นะครับคล้องโคไว้นะครับ
แล้วทำการ เวี่ยง ไปถึงเอาเชือกได้ขึ้นแต่ตองครับ ได้ทำการ ดึงครับ เอาปลายเชือก เส้นที่สองเดินเข้าไป ได้ทำการตรวจครับ
นี่จะเป็นการมัดแบบข้าวต้มมัดนะครับ ถ้าดึงแรงๆก็วัวก็จะหลุดเลยนะครับ แต่วันนี้เราไม่ดึงนะครับ นี่ครับ เป็นการ จับวัวแบบข้าวต้มมัดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเจาะเลือดโคครับ อันดับแรกต้องใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ เช็ดก่อนนะครับ
เราเจาะบริเวณส่วนไหนครับ
ส่วนคอข้างหลอดเลือดที่อยู่ข้างหลอดลมลำคอครับ
ตัวนี้คือ ปื๊ดออกมาแล้วดึงนะครับ ดึงนะครับ โอเคพอสัก2 ซีซีครับเอาถอยแล้วก็สำลีนะครับสำลี และสำลี นะครับสำลีแล้วก็กดลงไป นะครับ นี่คือการฝึกนะครับนักศึกษาก็คือการฝึกเจาะนะครับครั้งแรกของนักศึกษาก็ประมาณนี้น่าจะได้นะครับก็ถือว่าระดับที่โอเคนะครับผม
ครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการฉีดยาบำรุงของถ่ายพยาธิครับ
นี่ครับยาบำรุงครับ
ยาถ่ายพยาธิครับ
จับวัวอยู่ท่าที่พร้อมฉีดยาครับ
ยาบำรุงนะครับ เราจะต้องฉีดบริเวณต้นคอสามเหลี่ยมนะครับ อันดับแรกทำการเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ยาบำรุงนี้นะครับใช้ 1 ซีซีต่อ 10 กิโลนะครับ มันต้องนวดก่อนนะครับ
ต่อไปยาถ่ายพยาธินะครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิบริเวณใต้ผิวหนังนะครับ ใช้อัตราส่วน 1 ซีซีต่อ 50 กิโลนะครับ ดึงผิวหนังนะครับ แล้วก็ฉีดลงไปนะครับ แล้วก็
ทำการนวด
ทำการนวดให้มันนะครับ
มาประกอบตามกันครับ
วันนี้นะครับมาสาธิตในการรีดนมนักศึกษานะครับ ปฏิบัติงานขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมีการฉีดนะครับ ยาฆ่าเชื้อเราใช้แบบฉีดนะครับ มันจะง่ายและสะดวกนะครับในวิธีการจัดการของแต่ละฟาร์มนะครับ และต่อมาคือเราใช้ในส่วนของผ้านะครับทำความสะอาดของเต้านมของเรานะครับ ก็จะเช็ดนักศึกษาก็จะเช็ดนะครับ ในส่วนของทำความสะอาดเต้านมนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ต้องมีการนะครับ ในส่วนของเปิดนะครับ ในส่วนของวาล์วลมนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็ฟังคลื่นหัวใจมันจะปึ๊บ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 มันจะได้ยินเสียงในการเต้นของหัวใจในตัวถังรีดนะครับ และต่อมานักศึกษาก็ได้ทำการนะครับสอดนี้นะครับ นักศึกษากำลังสอดใส่เข้าไป และทีนี้หลังการสอดใส่เนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการรีด 5-7 นาที โดยความเฉลี่ยแต่มันอยู่ที่ปริมาณน้ำนมและเต้านมของตัวนั้นๆนะครับเนี่ยมีผู้ช่วยนะครับ ที่จะฝึกนักศึกษานะครับ หลังจากการสอดใส่เสร็จแล้วเราทำการนะครับเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าหมดเต้าจริงหรือไม่นะครับ โดยการสัมผัสนะครับที่หลอดรีดนะครับ มันจะรู้สึกว่ามีน้ำไหลผ่านกระแทกนะครับ โอเคหมดแล้ว ถ้าหมดแล้วก็ทำการถอดนะครับต้องคลายลมนะครับพอคลายลมเสร็จเนี่ยโอเค แล้วต่อมานะครับก็จะเก็บแขวนอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดด้วยหัววาล์วลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเสร็จนะครับ ขั้นตอนในการรีดนะครับ ปิดตัวบนด้วยครับผม โอเค แล้วต่อมาโดยการทานะครับ ที่หัวนมที่เต้าของมันนะครับ เพื่อนวดในการผ่อนคลายนะครับ ตัวนี้เป็นครีมนะครับ นวดในการผ่อนคลายเต้านะครับ หลังจากการรีดให้แก่สัตว์นะครับ มันจะมีผ่อนคลายมากนะครับ โอเคนะครับ และต่อมาโดยการใช้ยาฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่ง โดยการฉีดด้วยสเปรย์ป๊อกกี้กระป๋องนะครับสำหรับเป็นกระป๋องนะครับ โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนในการรีดนะครับ วิธีการรักษานะครับ ในส่วนของเต้านมอักเสบนะครับ เราต้องมีการไล่นมนะครับ ให้หมดจากเต้าก่อน ก่อนที่จะใช้ยานะครับ สอดเข้าไปในเต้านมหรือว่าหัวนมแต่ละเต้านะครับ ทั้งหมดของนมของเต้านมนั่นคือจะมี4เต้านะครับแล้วก็ต้องใช้4หลอดนะครับในการสอดใส่เข้าไปแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญมากที่สุดนะครับในเรื่องของโรคเต้านมอักเสบนะครับพอไล่เสร็จแล้วนะครับ ผู้ช่วยนะครับมาตรวจใส่ให้นักศึกษาดูนะครับว่าวิธีการสอดใส่ยังไงโอเคเข้าได้เลย นะครับให้นักศึกษาดูและสังเกตทำพร้อมกับผู้ปฏิบัตินะครับหรือว่าผู้สอนนะครับอันนี้ก็จะเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้สอนเราจะเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าหมดจริงหรือไม่แต่ก็ยังมีเหลือออกอยู่นะครับตอนนี้ และทีนี้เนี่ยเราใช้ยานะครับในการสอดเข้าไปในเต้านมนะครับแต่ละเต้านะครับ ใช้มือประคองด้วย2มือนะครับ และทีนี้รีดขึ้นเต้าเบาๆนะครับแล้วก็ใช้วิธีการนวดอย่างช้าๆนะครับผม มาดูนักศึกษาทำนะครับ วิธีการ เราต้องเช็คทุกครั้งต่อให้เรารีดเราก็ต้องเช็คทุกครั้งว่าเต้านมหมดหรือยังนะครับโอเค เอามือออกนิดนึง โอเคครับแล้วก็ใช้2มือประคองนะครับ แล้วทีนี้นวดขึ้นบนนะครับ1หลอดใช้1เต้าเท่านั้นนะครับ